สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านถ้ำแข้นะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ คุณครูให้ใบงาน on hand การบวกจำนวน2จำนวนที่ผลบวกไม่เกิน 10มาดูกันว่าการบวกผลบวกที่ไม่เกิน 10เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเปิดไปหน้าถัดไปของตัวเองเลยค่ะที่คุณครูให้ไปนะคะเขาบอกว่าการรวมสักครู่นะคะการรวมจำนวน2จำนวนการรวมจำนวน2จำนวนเป็นอย่างไรคือการมีจำนวนที่1และจำนวนที่2นำมาบวกกันนำมารวมกันและจะได้เป็นผลลัพธ์มาดูซิว่าในหน้านี้เขาจะให้เราทำอะไรนะคะเขาจะให้เราทำอะไรดูที่ผู้หญิงที่ถือขวดน้ำดูซิกับผู้หญิงผมแกละเปียผมแกละสองข้างเขาถืออะไรอยู่คะคนแรกที่ใส่ที่ตาโตๆหน่อยเขาบอกว่าเขามีขวดน้ำ3ขวดรวมกับคนที่เปียผม1ขวด3รวมกับ1ได้เท่าไหร่คะมีอยู่3บวกเข้าไปอีก1 3แล้วนับไปอีก1 3แล้วก็4ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น3รวมกับ1ผลลัพธ์เท่ากับ4นั่นเองดูไปทีละอันนะคะดูไปทีละอันภาพถัดมามีผู้หญิงกับผู้ชายนะคะมีผู้หญิงกับผู้ชายกำลังถือกล่องนมกำลังถือกล่องนมกำลังถือกล่องนมเห็นไหมคะผู้หญิงถืออยู่กี่กล่องเอ่ยเห็นไหมคะ1 2 3 4มีอยู่4กล่องมีผู้หญิงถือกล่องนมอยู่4กล่องรวมกับของผู้ชายผู้ชายถืออยู่กี่กล่องคะ1 2 2กล่อง4กล่องของผู้หญิงรวมกับ2กล่องของผู้ชายเป็นเท่าไหร่มีอยู่4นับไปหาอีก2 4แล้วหนูยกนิ้วขึ้นมา4นิ้วค่ะ4แล้วนับไปหานับเพิ่มอีก2 4แล้ว5 6ใช่ไหมคะ4แล้ว5 6รวมกันเป็น6เพราะฉะนั้น4บวก2เป็น6นั่นเองโอเค มาดูภาพที่3นะคะ ภาพที่3กำลังถืออะไรอยู่เอ่ย ผู้ชายใส่แว่นกับผู้ชายตัวอวบๆเขากำลังถืออะไรคะ โทรศัพท์ใช่หรือไม่ โทรศัพท์มือถือ ผู้ชายใส่แว่นถือโทรศัพท์มือถือกี่เครื่องเอ่ย นับได้ไหมคะ นับได้ไหมเอ่ย 1 2 3 4 5 ผู้ชายใส่แว่นถือโทรศัพท์มือถืออยู่5เครื่อง และผู้ชายที่เสื้อตัวอวบๆนี่ล่ะ ถืออยู่กี่เครื่องคะ 1 2 3 3 เครื่อง 5 รวมกับ 3 เป็นเท่าไหร่เขายังไม่มีคำตอบให้เรา ให้เด็กๆลองคิดสิคะ ว่า 5 รวมกับ 3 เป็นเท่าไหร่ มีอยู่ 5 นับเพิ่มไปอีก 3 สิคะ 5 แล้ว 6 เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ 5 นับเพิ่มไปอีก 3 5 แล้ว 6 7 8 แสดงว่า 5 รวมกับ 3 รวมกันได้ ให้นักเรียนเติมลงไปในช่องว่างตรงนี้นะคะ ได้เท่ากับ 8 ถูกไหมคะ พอเข้าใจไหมเอ่ย มาดูคลิกตรงนี้นิดนึงค่ะ เขาบอกว่าถังขยะสีเหลืองเป็นถังขยะสำหรับทิ้งขยะรีไซเคิล เช่น ขวด แก้ว พลาสติก กระดาษ ถังขยะสีเหลืองเป็นถังขยะสำหรับทิ้งขยะรีไซเคิล เช่น ขวด แก้ว พลาสติก และกระดาษนั่นเอง มาฝั่งนี้หน่อย ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า โรงเรียนจะสวยงาม น่าอยู่ หากเราทิ้งขยะลงในถังขยะ โรงเรียนจะสวยงามน่าอยู่หากเราทิ้งขยะลงในถังขยะ เหมือนที่คุณครูบอกกับนักเรียนทุกคนเลยว่าเวลามีขยะแล้วให้นำไปทิ้งให้ที่ถังขยะให้เรียบร้อย ใช่ไหมคะ เพื่อที่จะห้องเราเป็นยังไงเอ่ย สะอาดน่าอยู่ หน้านี้คุณครูผ่านนะคะ เปิดหน้าถัดไป ลบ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 หน่อยเจิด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  โอ้ หน้าถัดไปนะคะ หน้าถัดไปเขาบอกว่า เติมตัวเลขแสดงจำนวน ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวน เรามาดูซิว่า ในภาพแรกเนี่ยหนูเห็นอะไรคะ มีถังขยะแล้วก็ถุงขยะใช่ไหมคะ ในถังขยะมีขวดกระป๋องสเปรย์อยู่กี่ขวดคะ รู้ไหมเอ่ย มีกี่ขวดเอ่ย นับซิ 1 2 3 มี 3 ขวด ใช่ไหมคะ และในถุงที่มีมือถือนี่ล่ะคะเนี่ย ที่มีมือถือคนถือถุงอยู่เนี่ย มีกี่ขวด 1 2 3 4 มีอยู่ 4 ขวด มี 4 ขวดใช่ไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่า ในถังขยะเนี่ยมีอยู่ 3 ขวด เพิ่มอีก 4 ขวด รวมเป็นกี่ขวด แสดงว่าเอา 3 กับ 4 มาทำอะไรมารวมกันเอามาบวกกันใช่ไหมคะ 3 กับ 4 รวมกันเป็นเท่าไหร่ มีอยู่ 3 นับเพิ่มอีก 4 สิคะ มีอยู่ 3 นับเพิ่มอีก 4 สิ3 แล้วนับเพิ่มอีก 4 3 แล้ว 4 5 6 7 เพราะฉะนั้น 3 รวมกับ 4 บวกกันเนี่ยค่ะ 3 บวก 4 เป็น 7 เท่ากับ 7 นั่นเองนะคะ เท่ากับ 7 นั่นเอง ทันไหมเอ่ย ถ้าไม่ทันย้อนดูคลิปได้นะคะ ย้อนเลยต่อไปภาพที่ 2 เห็นในถังขยะอีกแล้ว มีในถังขยะอีกแล้วค่ะ กับอยู่ในถุง มาดูซิ ในถังขยะมีกระป๋องอยู่กี่กระป๋อง มีอยู่ 1 ขอโทษนะคะมีอยู่ 1 2 มีอยู่ 2 กระป๋อง ใช่ไหมคะ มีอยู่ 2 กระป๋อง ทีนี้เขาเอามาทิ้งเพิ่มอีกกี่กระป๋องอยู่ในถุงอะค่ะ ลองนับดูซิ 1 2 3 4 5 6 เอามาทิ้งใส่ถังเพิ่มอีก 6 กระป๋อง 2 กับ 6 รวมกันเป็นกี่กระป๋องเอ่ย รวมกันเป็นกี่กระป๋อง มาดูใหม่นะคะ มีอยู่ 2 กระป๋อง ในถังขยะอยู่แล้ว ทีนี้เรามานับเพิ่มเข้าไปอีก 6 ใช่ไหมคะ 2 แล้วนับเพิ่มอีก 6 2 แล้วอะไรคะ 3 4 5 6 7 8 2 บวกเพิ่มอีก 6 ในถังขยะมีอยู่ 2 กระป๋อง เราจะเอาตรงนี้เพิ่มเข้าไปในถุงขยะค่ะ เพิ่มเข้าไปในถังขยะ มันจะรวมกันเป็นกี่กระป๋อง เรามีอยู่นั้น 2 กระป๋องอยู่แล้ว นับเพิ่มไปอีก 6 กระป๋อง 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 รวมกันเป็นกี่กระป๋องเอ่ย เป็น 8 กระป๋องที่จะเข้าไปอยู่ในถังขยะนั่นเองนะคะ ดูภาพต่อไป ดูภาพต่อไปนะคะ มองเห็นชัดไหมเอ่ย ภาพต่อไป เขาบอกเขาเอาหลอดไฟ เห็นไหมคะ เป็นหลอดไฟอยู่ในถังขยะ มีกี่หลอดคะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 มีอยู่ 6 หลอด มีหลอดไฟอยู่ในถังขยะอีก 6 หลอด ทีนี้ บวกเพิ่ม จะทิ้งเพิ่ม เอาขยะมาทิ้งเพิ่มใส่ถังขยะอีก ในถุงมีกี่หลอดเอ่ย 1 2 3 4 มี 4 หลอด ทีนี้ถ้าเราเอาไปรวมกันในถังขยะเนี่ย ทั้งหมดมันจะมีกี่หลอด เอาใหม่นะคะ เราจะทิ้งหลอดไฟลงในถังขยะเพิ่มอีก 4 หลอด แต่ในถังขยะเนี่ยมีอยู่ 6 หลอด รวมกันจะได้กี่หลอด ลองมาบวกดูซิในลองมารวมกันดูซิมี 6 แล้วนับเพิ่มไปอีก 4 6 แล้ว 7 8 9 10 นับไปทีละอันกันครูนะคะ มีอยู่ในถังขยะ 6 หลอด หลอดไฟนะคะ มีอยู่ 6 หลอด จะทิ้งเพิ่มเข้าไปในถังขยะอีก 4 หลอด รวมเป็นกี่หลอด 6 แล้วนับเพิ่มไปอีก 4 6 แล้ว 7 8 9 10 รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย เขียนลงไปในการตอบคำถาม 10 หลอด ทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมเอ่ย ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถย้อนดูคลิปได้เลยนะคะ ดูซิ อันนี้แต่งตัวเหมือนคุณครูเลย บอกว่าอะไรเอ่ย บอกว่าอะไรนะ เพื่อความปลอดภัย และรักษาสภาพแวดล้อม เราควรแยกขยะ เอาใหม่นะคะ เพื่อความปลอดภัยและรักษาสภาพแวดล้อม เราควรแยกขยะ คุณครูบอกว่าให้แยกขยะ มาดูซิ อันนี้ถังขยะ อันนี้ถังขยะสีอะไรเอ่ย ในกรอบเขียนว่าสีส้ม คุณครูบอกว่า ถังขยะสีส้ม หรือสีแดง เป็นถังขยะสำหรับทิ้งขยะอันตราย โอ้ ขยะอันตรายเลยนะคะ ถังขยะสีส้มหรือสีแดง เช่น ขวดยา กระป๋องสี หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย หรือแม้กระทั่ง สเปรย์ฉีดมด กำจัดมด กำจัดแมลง ก็จัดเป็นขยะอันตรายเหมือนกัน ให้ทิ้งลงในถังขยะสีส้มหรือสีแดงนะคะ พอจะเข้าใจในสองหน้านี้หรือไม่คะ พอจะเข้าใจใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 67 นี้นะคะ เห็นหน้า 67 ไหมเอ่ย หน้า 67 ตรงนี้ค่ะ หน้า 67 ตรงนี้ จึ้งจึ้งมีอยู่ 2 ข้อ มีอยู่ 2 ข้อนะคะ มีอยู่ 2 ข้อ อันนี้ให้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ แล้วทีนี้เราจะมาเฉลยกันในคลิปหน้า และเรียนในหน้าถัดไปด้วยกัน โอเคไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอขอบคุณนักเรียนที่ให้ความสนใจ ขอบคุณมากค่ะ